เบิ่งละหมุนเบิ่งละหมุนเบิ่งละ โอ้ งามอีหลีงามอีหลี
ใช่
โอ้ มุมนี่เจ้าคือเข้าท่าเจ้าคือหน้าเจ้าคืองามหน้าเจ้าคือตอบเสร็จรอบนี้ เอาพี่ช่อนให้100
ขอบคุณค่ะ
พี่ช่อนเมื่อวานได้แล้วไป100มื้อนี้อีก 100
กินข้าวหมด
กินข้าวเบิด
นี่ขอเงินแม่กินข้าวจะได้ทอนเป็น50
โอ้มีทอนอีก
40เพราะว่ากินสองจานเลยจานละ50 บาทโห
อีหยังเจ้าคือกินหลายแท้
หิวเนาะ อันนี้ขึ้นมันอยู่ แม่ขอเงินกินข้าวด้วยว่าอยู่ไปไหน100 <laughs> กินหมดเลย
ได้ เอาของเงินแม่ทางไหน
ขอเงินแม่เพิ่นกินข้าว
อ๋อแม่จุ๋มบ่
จ้า
อ๋อแม่จุ๋มเจ้าของหอตัวว่านึกว่าผู้ใด มาขอผมกินข้าว ขอเพิ่นไปได้จักบาทเพิ่นให้จักบาท ฮะ เพิ่นให้จักบาท
ได้ไปกินข้าวแล้วจ้า
เพิ่นให้ไป100บ่ ก็บ่ได้ทอนเพิ่นบ่ บ่อ้ายบ่อยู่หั่นเพิ่นให้ไปใส่อยู่แม่นบ่ อิหยังคือเพ่งเล็งคักแท้เดี๋ยวนี้ เบิ่งน่ะเฮ็ดหยังเล่นเกมซะบ่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวกดภาษาเขมรกับอาจารย์อีกล่ะ เหมือนเอาแขวใส่อีกโลแขว มักแฮงเนาะแขวเนาะ โอ้ยแม่พี่น้องเพิ่นว่างามขึ้นเพิ่นว่าอย่ายืนหลายใกล้ๆหน้าประตูพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่า หูก็เซาแล้วล่ะ คันมาเด้อก็แม่พี่น้องเพิ่นก็เบิ่งคนเบิ่งน้อย เอ้ามื้อนี้มีนมอีกนี่ นมสองกล่อง
จานมันมีข้าวบ่
เอานี่กินขนมปังตัวเนาะ
ข้าว มีข้าวไหม
ข้าวจังได๋ล่ะอ้ายบ่ได้ซื้อข้าวมานำเนาะมื้อนี้เนาะ ไสวะ โอ้ยบ่มีข้าวเว้ยมื้อนี้ บ่ย่างไปซื้อข้าวเดียวอยู่เซเว่นน่ะ ย่างไปซื้อข้าวเดียวอยู่เซเว่นน่ะแหม แม่พี่น้องคือคอมเมนต์มาน้อยแท้ล่ะมื้อนี้ Facebook ปรับอัลกอริทึมอีหลีพวกเราสิ บ่เห็นกันนี่กดติดตามกันไว้เด้อพี่น้องเด้อ งามแฮงเลยนี่ใส่รองเท้าส้นสูงพี่นางเอาให้ยัง ฮะ รองเท้าส้นสูงที่พี่นางเอาให้แหม เอา
อ้าว
ใส่แล้วบ่ถาม
ตารางอะไรอย่าง
ที่พี่นางก็ให้น่ะรองเท้าส้นสูงนั่น
อันนี้ใส่ยาจำเป็นเรายังใส่
โอ้ย โอ้เป็นคนจังหวัดใดบอกพี่น้องมาแน่ มันถามมาหลายคน
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นอำเภอหยัง
ถามไปเหียงว่าบ้านสองบ้าน
เอ้าเขาอยากหูบ้านหูซองเนาะคนบ้านเดียวกันบ่
เหี้ยเลยนะ
ไม่ด่าเพิ่นหยังแฟนเพจเพิ่น
ด่าแม่นเมื่อมันเหี้ย
ผู้ใดละเอียดนี่
ขาแม่นถิ่ม
ห่วยสิฆ่าทีมอีก
เท่านั้น ขามันลายเอาดิล่ะ
ห่วยเจ้าฆ่าหยังหลาย
ว่าเป็นหัวหน้าคนบ่ได้ดอก
ห่วย
เป็นหัวหน้าหลายอย่างอยู่เด้
จะเป็นหัวหน้าหยัง มาเฟียบ่เจ้า
ข่อยบ่แม่นเจ้าจะเป็นโจร
หน่วยไผเป็นโจร เว้าทิ้งท้ายคือแต่ว่าเขาเป็นเจ้าเป็นโจรว่าซั่น ว่าเป็นโจรแล้วพี่น้อง งึดหลายบาดนี้ เว้าทิ้งท้ายแล้วไปออดหลอดเป็นเจ้าแล้วเป็นโจรพุ่นว่ะเอ้าขอบคุณหลายๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าล่ะพี่น้องเนาะ ว่าแล้วว่าอาจารย์เป็นโจรเฉยเลยว่าหั่นนี่ เนาะ เดี๋ยวสิได้เคลียร์กันใหม่เทื่อหน้านะครับผมจังได๋ก็ขอบคุณหลายๆครับผมฝากเพจไว้นำครับผม ของขึ้นตีนี่พูด <laughs> ครับผมกับฝากเพจไว้นำครับผมเนาะมิตรภาพเซอร์วิสกรุ๊ปจำกัดเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมมีหยังก็ติดต่อมาได้ครับผมพระ ก็ยังแจกคือเก่าครับผมพระก็ยังแจกคือเก่านะครับผม ตอนนี้เหลือบ่ถึง30องค์ครับผม ได้เฟสละ เพิ่นได้เฟสละ5-6องค์เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นได้ไปแล้ว <laughs> อย่าว่าครับอย่าว่าคนบ้าซ้ำเถอะครับผมเนาะบ่ได้ถือสาผู้ใดหรอกครับพี่น้อง นอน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 ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ เนาะจังไดก็ขอบคุณคือเก่าครับผมฝากงานปวกงานกล่องวงจรปิดนำแน่ครับผม0925285833คือเก่านั่นล่ะพี่น้องเนาะฮักแพงกันคือเก่านะครับผมจังไดก็ฝากไว้นำในอ้อมอกอ้อมใจ Facebook ปรับอัลกอริทึมพี่น้องปาดคนเขามาเบิ่งซ้ำสิเขามาเบิ่งได้ เนาะ <coughs> ซ้ำสิเขามาเบิ่งได้ พอปรับอัลกอริทึมปุ๊บคักแห้งพี่น้องบ้านที่นี่พูนมาจากทางระยองบ้านนี้ โควิดพี่น้องโควิดโอ้ยยังว่าจะมาแวะแถวชลบุรีเด้อข้ามไปพุ่นเลยเด้อข้ามไปพุ่น ข้ามไป กรุงเทพพุ่นละอย่ามาไกลแถวๆนี้ครับผม ผีออกผีเข้าเยโอ อาจารย์เป็นโจรเจ้าเป็นโจรละพุ่นว่า <laughs> บ่เคยซ่าครับบ่เคยซ่า บ่เคยหัวซาเราเทื่อครับผม มาดึก ตัวครับคู่มือให้กับเขาก็ไปปลุกเอาจังซี่ล่ะครับเนาะ พี่อยู่เยอรมันโอ้ยหนาวบ่เนาะครับผมเอาใจยากคักครับผมเนาะยังไงก็ขอบคุณหลายๆครับผมพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อคุณนิตยาคุณรัชนีโอ้ยเบิดสุผู้สุคนนะครับผมเอ้ยมาบ่เบิดพี่น้องเนาะเป็นแฟนตัวยงกันกลับมาเป็นแฟนตัวยงเบิดสุผู้สุคนนะครับผมกราบสวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นำหน่อยครับสวัสดีครับ